สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกข้อมูลกันเลยนะคะ วันนี้มีเรื่องใหญ่ของ Strategy หรือที่เคยชื่อ MicroStrategy อะค่ะ เขากำลังจะออกหุ้นบุริมสิทธิชนิดใหม่ ชื่อ STRD
ครับผม
ทั้งๆที่เขาก็ถือ Bitcoin ไว้เยอะมากอยู่แล้วนะคะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะเนี่ย
ครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยกันเลยครับ เรื่องกลยุทธ์สะสมบิตคอยน์แบบเรียกว่าสุดตัวเลยก็ได้ของ Strategy เนี่ย ที่เขาใช้ทั้งหนี้สิน ทั้งตราสารทุนมาสร้างสิ่งที่เรียกว่า flywheel effect นะครับ
ค่ะ Flywheel Effect
แล้วก็มาดูหุ้น STRD ตัวใหม่ที่ว่าเนี่ยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง รวมถึงความเสี่ยงต่างๆ ที่มันแฝงอยู่ด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะคะ ทั้งบทวิเคราะห์ของ Bitwise ของ Emina Bank รายงานข่าวต่างๆ แล้วก็มีเนื้อหาจากงาน Bitcoin 2025 ด้วยที่ Michael Saylor กับ Jack Dorsey เขาไปคุยกัน
ใช่ครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจการเคลื่อนไหวครั้งนี้ของ Strategy อะค่ะ ว่ามันท้าทายยังไง แล้วมันจะมีผลกระทบอะไรกับ Bitcoin หรือนักลงทุนบ้าง
ครับ เริ่มที่ตัวกลยุทธ์ Bitcoin ของ Strategy กันก่อนเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ คือสิงหาคมปี 2020 นะครับ ตอนนั้นเขาซื้อ BTC ครั้งแรกเลย มูลค่า 250 ล้านดอลลาร์
ค่ะ
ตอนนั้นเขามองว่ามันเป็นเหมือนทองคำดิจิตอลเอาไว้ป้องกันเงินเฟ้อ แล้วก็เชื่อมั่นมาก ๆ ว่าระยะยาวเนี่ย Bitcoin จะเติบโตได้อีกเยอะ
แล้วไอ้กลไก flywheel ที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมันทำงานยังไงเหรอคะ เห็นว่าใช้หนี้เยอะมากเลย
หลักๆ เลยนะครับ คือเขาใช้หนี้แปลงสภาพหรือ convertible debt นะครับ ที่ดอกเบี้ยมันต่ำมาก ๆ เลยนะ บางที 0%หรือ 0.75%อะไรแบบนี้
ค่ะ ดอกเบี้ยต่ำมาก
แล้วก็มีการเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนแบบทยอยขายในตลาดหรือที่เรียกว่า ATM offerings เพื่อระดมทุนไปซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก คือเขาหวังว่าผลตอบแทนจาก Bitcoin ที่เขาคาดการไว้ อาจจะสูงถึง 50%ต่อปีเนี่ย มันจะมากกว่าต้นทุนการเงินที่ 0-8%ต่อปีเยอะ
อ๋อค่ะ แต่ว่าการออกหุ้นเพิ่มทุนปกติแล้วมันจะทำให้สัดส่วนผู้ถือหุ้นเดิมลดลงหรือ dilute หรือเปล่าคะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก คือ strategy เนี่ยเขามักจะเลือกออกหุ้นเพิ่มทุน ตอนที่ราคาหุ้นในตลาดมันซื้อขายสูงกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิต่อหุ้น หรือ NAV premium อะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งบางช่วงเนี่ย premium มันเคยสูงถึง 112%เลยนะครับ
โห เยอะมาก
ใช่ครับ มันเลยกลายเป็นว่าแทนที่จะเกิด dilution การออกหุ้นตอนนั้น กลับทำให้บริษัทสามารถซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้ามาได้มากขึ้นต่อหุ้น กลายเป็นว่าไปสร้างผลตอบแทน Bitcoin เพิ่มให้กับผู้ถือหุ้นเดิมซะงั้น
อัจฉริยะมากเลยค่ะ
ครับทำให้ตอนนี้ Strategy กลายเป็นบริษัทที่ถือ Bitcoin เยอะที่สุดในโลกไปแล้วครับ น่าจะเกิน 580,000 BTC แล้ว หรือคิดเป็น 2.5%ของ Bitcoin ทั้งหมดในโลกเลย
โห สุดยอดเลยค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นกลยุทธ์ที่แบบฉลาดแต่ก็เสี่ยงสูงมากๆเหมือนกัน แล้วหุ้นตัวใหม่ STRD ที่กำลังจะออกนี่ล่ะคะ รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง
ตัว STRD หรือชื่อเต็มๆ คือ Series A Perpetual Stride เนี่ยนะครับ มันเป็นหุ้นบุริมสิทธิแบบไม่มีกำหนดไถ่ถอน หรือ Perpetual นะครับ
ค่ะ
จ่ายปันผล 10%ต่อปี แต่ต้องหมายเหตุว่าเป็นแบบ non-cumulative นะครับ คือไม่สะสม
ไม่สะสมหมายความว่าไงคะ
หมายความว่าถ้าบริษัทงดจ่ายปันผลงวดไหนไป ก็คือข้ามไปเลยครับ ไม่มีการจ่ายชดเชยย้อนหลังให้ ราคา IPO เขาตั้งไว้ที่ 85 ดอลลาร์ต่อหุ้น
วัตถุประสงค์ก็คงไม่พ้นเรื่องระดมทุนไปซื้อบิตคอยน์เพิ่มอีกสินะคะ เห็นว่ารอบนี้เกือบพันล้านดอลลาร์เลย
ใช่เลยครับ ตอนแรกเหมือนมีแผนจะระดมทุนแค่ 250 ล้าน แต่ไปไปมาๆเพิ่มเป็นเกือบ 1,000 ล้านดอลลาร์เลย เพื่อวัตถุประสงค์ทั่วไปของบริษัท ซึ่งแน่นอนครับ รวมถึงการซื้อบิตคอยน์เพิ่ม แล้วก็ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนด้วย
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายหลักๆ ก็น่าจะเป็นพวกนักลงทุนสถาบัน หรือนักลงทุน TradFi ที่เขาอยากได้ exposure กับ Bitcoin อยากได้ผลตอบแทนแต่ไม่อยากจะถือ Bitcoin โดยตรงอะครับ
ค่ะ
ปันผลตั้ง 10%นี่ถือว่าสูงกว่าหุ้นบุริมสิทธิรุ่นก่อนๆของ Strategy ไหมคะ นั้นให้ 8%แต่ถ้าเทียบกับรุ่น Strive หรือ STRF อันนั้นให้ 10%เท่ากัน แต่ลำดับการได้ชำระหนี้ของ STRD จะต่ำกว่า STRF นะครับ ซึ่งทั้ง STRK กับ STRF ก็เป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ที่ Strategy เคยออกมาแล้วก่อนหน้านี้
ฟังดูแล้ว strategy นี่กำลังเดินเกมการเงินที่ซับซ้อนมาก แล้วก็ดูเสี่ยงมาก ๆ เลยนะคะ การใช้ leverage สูงขนาดนี้ ความกังวลหลัก ๆ เลยคืออะไรบ้างคะ
อันดับแรกเลยผมว่าคือเรื่องสภาพคล่องครับ ถึงแม้ว่าสถานะการเงินโดยรวมเขาจะดูดีขึ้นตั้งแต่ปี 2022 นะครับ แต่เงินสดในมือจริงๆเนี่ยยังน้อยมาก
อ๋อค่ะ
และ Michael Saylor เองก็ยืนยันตลอดว่าจะไม่ขายบิตคอยน์แน่นอนทำให้ค่า Altman Z-Score ที่ใช้วัดความเสี่ยงล้มละลายเนี่ยณสิ้นปี 2024 ก็ยังอยู่ที่ 1.05 ซึ่งถือว่ายังมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรครับ
แล้วเรื่องหนี้สินก้อนใหญ่ ๆ ที่รออยู่ล่ะคะ เห็นว่ามีครบกำหนดหลายพันล้านเลย
ใช่ครับ อันนี้น่ากังวลเลย ปี 2028 เนี่ย มีครบกำหนด 875 ล้านดอลลาร์ ปี 2029 อีก 3,000 ล้าน ปี 2030 อีก 2,000 ล้าน
โห เยอะมาก
ครับ ถ้าถึงตอนนั้นราคาหุ้นมันไม่สูงพอที่จะจูงใจให้คนถือหนี้ แปลงหนี้เป็นหุ้นเนี่ย strategy อาจจะไม่มีทางเลือกนอกจากต้องขายบิตคอยน์ออกมาเพื่อใช้หนี้อะครับ ทั้งที่ตอนนี้เขามีเงินสดในมือจริงๆ แค่ประมาณ 38 ล้านดอลลาร์เอง
ค่ะ
นี่ยังไม่รวมภาระจ่ายปันผลหุ้นบุริมสิทธิอีกนะครับ ทั้ง STRK ที่ต้องจ่ายปีละ 58.4 ล้าน STRF อีก 85 ล้านต่อปี และเดี๋ยวจะมี STRD เพิ่มเข้ามาอีก มันก็ยิ่งกดดันกระแสเงินสดเข้าไปใหญ่
ฟังดูเหมือนเดินอยู่บนเส้นด้ายบางๆเลยนะคะ และถ้าเกิด NAV Premium ที่เคยเป็นพระเอกช่วยไว้อะมันหายไปล่ะคะ เช่น ถ้าในอนาคตมี Bitcoin ETF เกิดขึ้นมาเป็นทางเลือกเยอะ
นั่นก็เป็นอีกความเสี่ยงสำคัญเลยครับ เรื่อง dilution ถ้าเขาจำเป็นต้องออกหุ้นเพิ่มทุนตอนที่ไม่มีพรีเมียมแล้วเนี่ย ก็จะกระทบกับผู้ถือหุ้นเดิมเต็มๆเลยครับ ค่ะ และแน่นอนครับ ความเสี่ยงใหญ่ที่สุดเลยคือ ทุกอย่างมันผูกอยู่กับราคาบิตคอยน์ที่จะต้องสูงกว่าต้นทุนเฉลี่ยของเขาที่ประมาณ 69,000 ดอลลาร์ ถ้าบิตคอยน์เกิดร่วงหนักๆขึ้นมาเนี่ย อาจจะเจอปัญหาสภาพคล่องขั้นรุนแรงได้เลย
ด้วยความที่ต้องพึ่งเงินทุนใหม่ๆ ตลอดเวลา แล้วก็จ่ายผลตอบแทนสูงมาก แถมล่าสุดไตรมาสแรกปี 2025 ก็เพิ่งรายงานขาดทุนสุทธิไป มีเสียงวิจารณ์เหมือนกันนะคะว่า โมเดลธุรกิจแบบนี้มันดูคล้ายๆ แชร์ลูกโซ่หรือ Ponzi Scheme หรือเปล่า เรื่องนี้มองยังไงคะ
เป็นประเด็นที่ถูกตั้งคำถามเยอะครับ เพราะลักษณะที่ต้องพึ่งพิงเงินทุนใหม่ๆ กับราคาบิตคอยน์ที่ต้องขึ้นไปเรื่อยๆ เนี่ย มันก็ชวนให้คิดได้ แต่ถ้าฟังจากในงาน Bitcoin 2025 ที่ผ่านมานะครับ Michael Saylor ก็ยังคงย้ำปรัชญาเดิมของเขา คือต้องมีสมาธิแน่วแน่ หรือ stay focus กับ Bitcoin เท่านั้น เชื่อมั่นในระยะยาว ซึ่งมันก็เหมือนเป็นแรงขับเคลื่อนกลยุทธ์ทั้งหมดนี้ของเขานะครับ
แต่ในงานเดียวกันเหมือนแจ็คดอร์ซี่จะมองต่างมุมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชัดเจนเลยดอร์ซี่เขาเล่านิทานเรื่องเศรษฐีฝังทองคำอะครับ เพื่อจะชี้ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ควรจะแค่เก็บบิตคอยน์ไว้เฉยๆนะ แต่มันควรจะถูกนำมาใช้ประโยชน์เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต หรืออาจจะเอามาใช้เป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินก็ได้ ซึ่งก็เป็นมุมมองที่ต่างจากเซเลอร์อย่างชัดเจนเลยครับ คนหนึ่งเน้นสะสม อีกคนเน้นเอามาใช้งานจริง
สรุปแล้วนะคะ การเจาะลึกของเราครั้งนี้ก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า Michael Saylor เนี่ยกำลังเล่นเกมใหญ่มาก ใช้ leverage สูงลิ่ว ออกผลิตภัณฑ์การเงินใหม่ๆ อย่าง STRD มาเพื่อดึงดูดนักลงทุนกลุ่ม TradFi
ครับผม
แต่ทั้งหมดนี้มันก็ผูกติดอยู่กับความเสี่ยงมหาศาลจริง ๆ ทั้งจากราคาบิตคอยน์ที่ผันผวน แล้วก็ความสามารถในการเข้าถึงตลาดทุนอย่างต่อเนื่องของเขาด้วย
ใช่ครับ คำถามสำคัญที่เราคงต้องขบคิดกันต่อก็คือ ด้วยเดิมพันที่มันสูงขนาดนี้เนี่ย ถ้าวันใดวันหนึ่งไอ้ flywheel ที่ว่าเนี่ยมันเกิดสะดุดหรือหยุดหมุนขึ้นมา ไม่ว่าจะเพราะราคาบิตคอยน์ไม่เป็นใจหรือตลาดทุนเกิดไม่ตอบรับแล้วเนี่ย อะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไป
แล้วไม่ว่าผลลัพธ์สุดท้ายของ strategy จะออกมาเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หรือกลายเป็นบทเรียนราคาแพงนะคะ มันก็น่าจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับทิศทางการนำบิตคอยน์เข้ามาผสมผสานกับการเงินกระแสหลักในอนาคตได้เหมือนกัน เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ค่ะ